สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ สำหรับวันนี้นะคะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ฟาร์มวัวขุน ที่เป็นวัวขุนเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อคุณภาพเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ เจ้าของฟาร์มมีสัญญากับบริษัทที่จะต้องเลี้ยงวัวส่งให้กับทางบริษัทอย่างน้อยเดือนละ2ตัวค่ะ เป็นการเลี้ยงวัวขุนที่มีตลาดรองรับ ส่วนลูกวัวที่นำมาขุนนั้นเป็นลูกวัวที่เกิดมาจากแม่พันธุ์นม ซึ่งคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ ก็จะส่งต่อให้กับทางฟาร์มเพื่อนำมาขุนแล้วก็เลี้ยงต่อไป
Wenn Sie Fleisch kaufen wollen, dann hat er 10 Kilo Milchpaket.
Wie alt ist sie und wie schwer?
Also die Kleinsten sind erst 1, 2 Wochen hier.
2 Wochen.
Und die größeren vielleicht 3, 4 Wochen.
Okay, und stillen müssen Sie das Milch gehen?
Der kommt der Automat.
Darf dort Milch trinken.
Sie können mit dem Halsband können Sie abrufen, wie viel das Sie bekommen. Getränkt.
Das bedeutet, sie darf mit Mutter bleiben, paar Wochen, oder?
Nein, nicht lange.
Ah, eine Woche?
Normal nehmen wir es nach einem Tag wieder weg von der Mutter.
Oh, und einen Tag weg. Und dann, wie schwer ist sie? Na, von Geburt 35 Kilo?
Nein, 50 ungefähr. Vier.
Ungefähr 50 Kilo. Und nachher noch 80 Kilo.
Bis 80 Kilo und dann kommen sie hier.
Es gibt andere Orte, sie fragen sie bis sie 80 Kilo und dann hier abschicken. Einverstanden. Danke vielmals.
Mais Siro ist gesund.
Ja, ist die ganze Maispflanze.
Das ist gesund. Und die gute Nahrung.
Ja. Hat Energie.
Okay. Es macht keine Schade für Kuh,
Hm.
keine Krankheit. Okay, das ist eine gute Nahrung, ist ganze Mais.
Ja.
Das ist Heu, getrocknete Heu.
Ja.
Und Stroh, Stroh auch für Fressen oder
Ja, zum Liegen.
für Bett?
Für Bett, ja.
Am meisten.
Nein, Stroh.
Und diese erste, wie alt ist sie?
Ah, etwa 2 Minuten, so.
Schon 2 Monate. Und wenn so 2 Monate, wie schwer sind sie ungefähr?
Ja, 120, 100, 120. Die bekommen jetzt keine Milch mehr. Die haben wir gestern von vorne von der Milch zu ihr gebracht. Jetzt müssen sie lernen, dass sie keine Milch mehr bekommen.
Sie darf nur Wasser trinken.
Ja, und müssen essen.
Und welche Sorte sind sie? Limousin, Simmental oder
Das meiste ist Limousin.
Am meisten sind Limousin.
Also es sind gekreuzte von der Milchkuh auf Limousin.
Mutter ist Milchkuh und Vater Limousin.
Ja, das meiste.
Und warum haben Sie so eine Kette an die Hals?
Ah, das ist von der Milch her.
Aha.
Die haben wir noch nicht abgenommen.
Okay. Und hier ist 1, 2, 3, 4, 5, 6 Stück. สำหรับลูกวัวที่นำเข้ามานะคะ จะเป็นลูกวัวที่เกิดจากแม่วัวพันนม ส่วนมากผสมกับพ่อพันธุ์ลิโมซีน ลูกวัวมีน้ำหนักแรกคลอดประมาณ 50 กิโล หลังจากนั้นก็จะแยกลูกวัวออกจากแม่วัวทันที หลังจากนั้นก็จะมีหน่วยอนุบาลที่จะนำลูกวัวมาเลี้ยงอนุบาลให้นม จนลูกวัวมีน้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัม ก็จะส่งเข้ามาที่ยังฟาร์ม ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงวัวก็จะเป็นอาหารระบบ TMR ก็จะมีข้าวโพดสับหมัก แล้วก็หญ้าแห้ง สำหรับการเลี้ยงวัว ของคอกนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการแยกระดับอายุของวัว เริ่มตั้งแต่ที่เข้ามาในคอกก็คืออายุประมาณ 2-3 สัปดาห์ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลกรัม ในจุดนี้วัวตัวเล็กก็จะมีบ่อสำหรับให้ดื่มนมค่ะ และคอกต่อมาก็จะเป็นคอกสำหรับวัวที่มีอายุประมาณ 2 เดือนขึ้นไป วัวจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 กิโลกรัมค่ะ แล้วคอกต่อมาก็จะมีอายุประมาณ 4-5 เดือน 6-7 เดือน 8-1 ปี แล้วก็ 1 ปีถึง 14 เดือน แล้วก็ที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะอายุประมาณ 15-16 เดือน อายุประมาณนี้ก็คือจะต้องส่งต่อแล้วค่ะ สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่าย 3ถึง 4 โมงเย็นก็จะให้อาหาร TMR 1 รอบ หลังจากนั้น ช่วงเย็นก็จะปล่อยให้วัวออกไปกินหญ้าที่กลางทุ่งค่ะ ซึ่งจะมีการใช้รั้วไฟฟ้าในการจัดการ กับวัวให้ออกไปนอกทุ่งค่ะ บรรยากาศภายในคอกจะสังเกตได้ว่าจะมีการเปิดวิทยุแล้วก็เปิดเพลงให้วัวฟังค่ะ ฟังเพลงไปกินอาหาร TMR ไปค่ะ เสียงลูกวัวร้องเสียงดังเพราะว่าอยากดื่มนมค่ะ เขาจับหย่านมค่ะ Ich komme aus Thailand.
Thailand.
เจ้าของฟาร์มขอตัวไปเพื่อที่จะทำงานต่อไปค่ะ อนุญาตให้ทาง Lert Farm ได้เก็บภาพบรรยากาศของการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งของวัวขุนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลักษณะของคอกวัวขุนค่ะ มีความพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสถานที่มีการจัดการบริหารอย่างดี มีพื้นที่เพียงพอสำหรับวัวค่ะ แล้วก็อาหารก็เป็นอาหารที่มีคุณภาพนะคะ นี่คือข้าวโพดทั้งต้นนะคะ สับแล้วก็หมักค่ะ แล้วเขาก็จะผสมให้กินกับหญ้าแห้ง แล้วก็หญ้าหมักที่เขาเรียกว่าซีโร่ค่ะ ดูจากการที่วัวกินแล้วก็นิยมชมชอบพอสมควรค่ะ วัวก็กินหมดกันทุกแผงทุกที่เลยค่ะ ทุกตัวเลยค่ะ กำลังกินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะ ส่วนรุ่นที่มีอายุเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ เขาก็จะอนุญาตให้ออกมาปล่อยมาเดินอยู่ข้างนอกนี้นะคะ แล้วก็มีบริเวณให้อาหารที่แยกออกมาอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็กินเกลี้ยงไม่มีเหลือเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะพากันออกไปเดินกลางทุ่งนะคะ แล้วก็จะไปเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับการเลี้ยงวัวขุนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะมีมาตรการในการเลี้ยงเป็นอย่างดีค่ะ ว่าไม่ให้ใช้สารเร่งอะไรต่างๆนะคะ ก็คือต้องเน้นเลี้ยงแบบ บีโอค่ะ เลี้ยงแบบคุณภาพค่ะ ในเรื่องของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้ง ชาวนาก็ปลูกเองนะคะ มีพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าแล้วก็ตัดแล้วก็ตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้เป็นอาหารวัว แล้วก็มีแปลงข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ปลูกเองตัดเอง เก็บเกี่ยวเอง กักตุนอาหารเองค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นการปลูกแบบที่ว่าไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่หนักพอสมควรค่ะ แต่ว่าผลตอบแทนก็คุ้มค่าค่ะ เพื่อเป็นการง่ายในการจัดการบริหารนะคะ ชาวนาก็จะนิยมใช้รั้วไฟฟ้าค่ะ ในการแบ่งเขตให้สำหรับวัวชี้ทางให้วัวเดินออกไปนะคะ ว่าล้อมจากเขตนี้วัวจะต้องเดินตามทางที่เขาล้อมรั้วไฟฟ้าเอาไว้ แล้วก็แปลงหญ้าไหนที่อนุญาตให้วัวกิน เขาก็จะเปิดประตูรอไว้ วัวก็จะรู้ว่าเดินมาทางนี้นะ แปลงทางซ้ายนะ เข้าไปกินหญ้าได้ เพราะว่าแปลงทางขวาเนี่ยเขาปิดรั้วไฟฟ้าเอาไว้ค่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำเอาไว้ให้เพียงพอสำหรับวัวค่ะ แล้วก็ยังจะมีเป็นบ่อน้ำเคลื่อนที่นะคะ ที่อยู่ตรงกลางทุ่งทางเข้าคอกก็มีค่ะ ส่วน3ก้อนที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นข้าวโพดสับค่ะ ที่ชาวนาเตรียมเอามาไว้สำหรับที่จะให้วัวที่อยู่ในคอกกินเป็นอาหารค่ะ เพราะว่าวัวตัวเล็กเนี่ยยังไม่ปล่อยให้ออกไปเดินทุ่งค่ะ จะมีแต่วัวรุ่นใหญ่นะคะ ที่ออกไปเดินทุ่งได้ค่ะ ตัวเล็กต้องอยู่ในคอกก่อนค่ะ ต้องกินอาหาร TMR ต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ